สวัสดีครับวันนี้ฮะนี่เป็นคลิปที่หนึ่ง กล่องมา standard อย่างนี้นะครับ เราก็เข้า ใช้เครื่องมือพิเศษ เข้าไปลุกไปดูนะครับ เป็น standard เลยนะครับยังไม่ได้ปลดความเร็วยังไม่ได้ปลด cruise control นะครับอันนั้นคือรอคิวรอคิวปลด ครับ นะครับเข้ามาแล้วเราก็มาดูข้อมูลเขา เดิมๆรถเป็นยังไงมา เป็น พี สิบเอ็ด ตัวไหน อี สิบสาม ตัวไหนครับเราก็เข้ามาดูก่อน นะครับเราก็เข้ามาดูปกติอันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรความเร็วก็ยังเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนั้นนะครับ เดิมๆนะครับ นี่นะครับ เดิมๆ cruise control จะอยู่ตรงนี้แปดสิบเจ็ดนะครับ speed limit vehicle speed limit ก็อยู่เก้าสิบ เก้าสิบอันนี้เรามาจากญี่ปุ่นเราเพื่อจะทำการปลดล็อกของในคลิปที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปตัวนี้เรากล่องใบนี้เราจะปลดได้ไหม นะครับไปดูคลิปที่สอง